ทำไม
ครับ
ทำไมเวลาเรียกออกมา
ครับ
ไม่เปิดตัวแบบยิ่งใหญ่อลังการ
กลับเข้าไปก่อนกลับเข้าไปก่อน
คนน่ะ
ขอโทษขอโทษ เอาแล้วครับผม เพื่อไม่ให้เสียเวลาณบัดนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ นักร้องหน้ามน คน ยืนแผ่นดินสั้น และวันพรุ่งนี้ เขาไม่มาพร้อมกับเสียงร้องอย่างเดียว เขาไม่ได้มาพร้อมกับความคายอย่างเดียวแต่เขามาพร้อมกับขาสั้น นักร้องนี้คือ ริทเดอะสตาร์
ไม่ออกได้ไหมอ่ะ
นี่ไง
คือคือเปิดตัวให้ยิ่งใหญ่อ่ะประทับใจ
ครับ
แต่คำพูดในนั้นน่ะขอความหมายดีๆได้ไหม
ครับผม
บางทีในตัวก็มีจุดอื่นที่เป็นข้อดีอยู่บ้าง
อ๋อ
นะ
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
งององอนิดนึงลิขสิทธิ์อยู่นี่งอ
ลิฟ เอา
พาไปหน่อย
เอาจริงนะ
ฮะ
คือ เราก็ไม่ได้ตั้งใจนะ ที่แบบ เมื่อกี้เนี่ยเราอาจจะพูดอะไรที่มันแบบฝืนใจไปบ้าง
อ่า
แต่ใจจริงเนี่ย
ครับ
ลิฟดีทุกอย่างสำหรับกันจริงๆนะ ที่แบบ ทุกวันเนี่ยทุกวันที่ลิฟไปเรียนที่ขอนแก่นเนี่ย
ครับ
เราก็เจอรูปลิฟทุกวันเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าลิฟมันอยู่ในนี้ตลอด ลิฟไม่เคยจากไปไหนเลย เสาร์อาทิตย์ลิฟก็ลิฟก็มาร้องเพลง หมอบ้าอะไรใส่เกงยีนร้องเพลงได้ทุกอาทิตย์
ไม่เดี๋ยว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 
นี่
ถ้าถ้าเมื่อกี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่ขอโทษนะ
ครับ
คือไปไปเรียนไปเรียนหนังสือ
ไปเรียนหนังสือ
ไม่ได้ไปสู่สุคติ
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่จะไม่เจอกันเลยมันก็ต้องเจอกันได้บ้าง
ครับยืนกลางเวทีดีกว่า
นะฮะ ฮะอ๋อลืมไป center
เซ็นเตอร์
เอาไฟไฟช่วย follow มาเยอะๆเลยนะฮะ ไฟ ไฟมีสองหลอดนะครับลิฟให้กันไปหนึ่งหลอดครึ่งเลยนะฮะตัวเลือกครึ่งหลอดพออ่ะอย่างนี้ได้ได้ได้ถือว่าโอเค นะฮะ โอเคเลยพี่โอเคเลยนะครับเราเป็นห่วงคือ
จะพูดอะไรเนี่ยให้เกียรติถือแผ่นดินเกิดของของผมด้วย
อะไร ที่นี่ที่นี่บ้านกัน
ที่บ้านผม
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี เมื่อกี้เนี่ยประเทศไหน
หัดพูดอยู่
หัดพูดอยู่
สุพรรณบุรี พูดไงนะ
สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
สุสุพรรณบุรี
เออช่างสุพรรณสุพรรณบุรีนี่แหละ
เออ
อ่ะ
อ่ะก่อนอื่นสวัสดีก่อนครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บนะฮะ
นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
คอนเสิร์ตการกุศล
เพื่อวัดพระบาทน้ำพุครั้งที่สามครับผมนิด
สามครับ
ไม่ตบมือเลยเหรอ
เราต้องแสดงความภูมิใจนิดนึง
เออนิดนึง
เพราะเราได้ทำบุญร่วมกัน
ถูกต้อง
จริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้ลิจะไม่ลิเลือกที่จะไม่มานะในตอนแรกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่มาทำบุญร่วมกันแล้วเนี่ยจะได้เกิดมาเจอกันนะครับ คือ สำหรับลิกับแฟนๆทุกคนข้างหน้านี้อยากเจอมากในชาติหน้า แต่สำหรับกันเนี่ย พอแล้วไหมชาตินี้ เราเล่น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  เฮ้ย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 กัน
นี่จำได้ไหม
จำไม่ได้
ยังไม่ต้องถามเลย
อ่ะ
คือคอนเสิร์ตเนี้ยที่เนี้ยลิศเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง
ใช่
จำได้ไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรกที่มา
ครับ
เป็นครั้งแรกที่มาที่สุพรรณ
ใช่ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่
นะครับ ครั้งที่สองซึ่งจะเป็นครั้งที่สาม
เออ
ใช่
คือครั้งที่สอง
ของลิศเป็นครั้งที่สามของงาน
ของ ใช่คือครั้งที่สองที่ไม่ได้มาก็เลยไม่นับเป็นครั้งที่สองก็เลยนับครั้งที่สามครั้งที่สองเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาครั้งที่หนึ่งคือครั้งที่หนึ่ง
ใช่ ไม่ใช่ ใช่ ครั้ง ที่หนึ่งแล้วครั้งนี้ก็คือครั้งที่สองที่มาครั้งที่สามของงานที่ผ่านมา
และ โอเค
ใช่ สรุปนี่มาครั้งที่สอง
กูรู้แล้ว
กัน กันครับ
อ่าครับ
กันต้องพูดพอๆนะครับ
ครับผมพูดพอครับ
พูดพอๆนะครับ
มันเป็นภาษาพ่อขุนรามคำแหงเราอยากจะอนุรักษ์เอาไว้ในบางเวลาที่เราอยากใช้
แล้ว อ๋อ อ๋อ ได้
ครับผม
ไม่ไม่เอาพ่อขุนรามพูดกับคนอื่นผู้ใหญ่มาก
ไม่ได้ไม่ได้
บอยอย่างเงี้ย
อู้
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
คิดถึงไหม
สิงห์บา ไม่ แต่ว่า อันนี้มีความจริงจะมาบอกกันจริงกัน
ครับ
คือ เอาตรงนะ
ครับ
เขาไม่เจอนาน ก็ ตรงๆเลยว่าก็คิดถึงนะเว้ย
เหมือนกันเหมือนกัน คิดถึงเหมือนกัน
กอดพี่นึงดิ
รู้สึกได้ถึงความอบอุ่น ความจริงใจที่
ก็สมัยก่อนตอนที่เราตอนที่เราอยู่ออกจากบ้านใหม่ๆเราก็กอดกันทุกวันตอนเช้าก่อนไปทำงาน ไม่ใช่ เปลี่ยนแค่บ้างบางทีเราก็เปลี่ยนกันบ้าง
ไม่ไม่กอดไม่กอดก็
ไม่กอด
นานๆทีเจอกัน
ใช่
ก็กอดออกสื่อ
แต่ว่าหลังๆใช่
ถีบกัน เกลียดกันมาก
ใช่
เอาคิดให้คนคอนเสิร์ตนี้จะยาวกี่ชั่วโมงนะ
กี่ชั่วโมงดีฮะ
แล้วแต่
เดี๋ยวคอนเสิร์ตนี้มีเพลงทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบกว่าเพลงนะครับประมาณสิบกว่าเพลงเอา
สิบกว่าเพลง เมื่อกี้สามเพลงก็
ถ้าเป็นคนอื่นโชว์จะจบประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ่ะ
ของเรากี่ชั่วโมงดีฮะ
ห้าชั่วโมงเหรอ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้าชั่วโมงเนี่ยมาเล่นคอนเสิร์ตไปดูหนัง
เออ เออให้เกียรติเวลานอนของแฟนคลับผมด้วยครับผม นี่ห้าโมงครึ่ง
ไม่
ห้าโมงครึ่งสองสองทุ่มปุ๊บปิดไฟเข้านอนแล้ว
เข้าใจ เรียนเรียนมาเรียนเรียนมา
เรียนว่า
คือพอเข้าสู่วัยทองเนี่ย อะไร
พูดได้ไงวะ
เฮ้ย ไม่ใช่
นายว่าหัวใจเราอยู่อ่ะ
โอ้ เราเราไม่ได้ว่าหัวใจนายเลย
เออพี่ครับเดี๋ยวหาอะไรมากั้นเวทีเลย แบ่งครึ่งแม่งเลย
เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็น
เอาเลย
เรายังไม่ได้ว่าหัวใจนายเลย
มันพูดนี้ถูก
เราแค่เล่าเรื่องวิชาการว่าวัยทองคือถ้าเกิดเป็นวัยทองเงี้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย ขอบอกขอบอกว่าตัวเล็กๆเนี่ยต่อยไม่เป็นแต่วิ่งหนีไวนะเว้ย
เออ กลับ
อย่าชี้หน้าเอามือลง
เนี่ยกลับคำพูดแบบนี้เลย
ได้
ไว้ไว้อะไร
ทองไวกับคำพูดแล้ว
อ่ะ แล้วยังไง
อ่ะก็บอกให้กลับคำพูดก็จากไวทองเป็นทองไว
เออรู้แล้ว
เดี๋ยวยืนรับเส้นทำไมออกไปเลย อย่าล้ำเส้น มาทีไรก็ทะเลาะกันตลอดเลยกัน เคยคุยดีกันบ้างไหม ฮะ
คอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายนะครับผม ก็ทั้งสี่ก็ถ้าเกิดว่ามีฤทธิ์ที่มีผมมีผมไม่มีฤทธิ์นะ
เดี๋ยวกัน อย่าพูด
organize ฝากด้วย organize นะครับผม
ไม่ไม่อย่าพูดอย่างนั้นเลยเห็นคิวงานแล้วมันยังเจอกันยาว
เอามามามา
อ่ะรักกันรักกัน
แล้วกันแล้วกันแล้วกัน กอดกอดกอด
กอดกอดพอในพิธี
ร้องเพลงดีกว่า
ถึงเวลาร้องเพลงแล้ว
โอ้ลิฟนานมากแล้วครับ
เขาเรียกเรามาคุยหรือมาร้องเพลง
เรียกมาร้องเพลง
ใครจะร้องก่อน ขอให้ฉุบอ่ะ
ชนะชนะหรือแพ้ร้องก่อน
ชนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนให้คนชนะเลือก
คนชนะเลือก
ใช่ จะเอาอะไรเอาอะไร
ขอขอ
เอาค้อน
นะหนึ่งสองสาม เฮ้ย ผมเลือกให้คุณร้องก่อน
อ้าว ไม่น่าเป่าแพ้เลย
โอเค ถ้าอย่างนั้นนะครับผมขอฝากไว้ที่นี้กับริทด้วยครับ